นี่กระยุงเนี่ยเดี๋ยวเอาไปเชียงไว้ในรถ หนึ่งอัน อันนี้ใช้ไม่ได้
อินเตอร์
ไปลักซื้อมาตอนใดอีก
เจอรถตู้เนี่ย
อ๋อที่ไปกับกูนะ
เออเนี่ยไปน้ำมึงยังจำมาได้ มึงเอ้ย กูละเป็นพิษตลอด
อยู่ในรถเท่า
ใส่รถยืม
เอ้าอันนี้อย่างเนี่ยแม่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหามีความรุนแรงไปในทาง 18 บวก เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อสู
สวัสดีครับทุกคน มาพบกับผมอีกเช่นเคย ช่องรัชดาชาแนลหรือว่าเมลายรัชดากับผมนี่แหละเนาะ วันนี้มีอะไรเด็ดๆดีๆคิดได้ เลยจะแกล้งมันหน่อย มันอยากได้กระเป๋าอีกแล้วก็ซื้อให้วังหันสิเอาอีกแล้วสูกูละงงแล้วสิมีเงินใส่เก็บบัดนี้ เงินสิหมดแล้วแต่ว่ามีในทุนดีบ่เถอะ ก็เลยสิละ มันอยู่ไสอยู่ทางเทิงแกล้งมันให้มันไปล้างรถแต่ว่าสิเอาอันนี้ก็คือมันเป็นนักสืบมันว่ามันเป็นหมู่เป็นพวกได้สูแต่มันเป็นนักสืบอีหลี ก็เลยสิ ทุกคนฮู้เนาะ มันมีอยู่3ชิ้น ผมสิเอาออกอันนึงแล้วก็แกะ ให้มันเหลือแต่เปลือกก็คือใช้แล้วน่ะเข้าใจบ่นั่นล่ะเดี๋ยวให้มันไปล้างรถตู้แล้วสิเอาไว้ในรถตู้คือรถตู้ทำอะไรก็สวยก็เลยเปิดที่นอนนอนน่ะนะนี่ก็ลูกไส้อีกแล้วคือเก่าโอ้ยลูกไส้กับยุง นะก็คือแบบว่าเอาถุงยางที่ใช้แล้วน่ะ ไว้ใต้ที่นอน ให้มันไปล้างรถแล้วมันสิเก็บมันมักเก็บรถรื้อรถแบบว่าค้นหาถุงยางจังซี่นะแต่ว่า ลองเบิ่ง เดี๋ยวตอนก่อนนี่สิเอาไปเสี่ยงไว้ก่อนเอาไป ทำแผนก่อนน่ะนะเดี๋ยวมันต้องเอาเพราะว่ามัน ต้องฝนสิตกพอดีต้องให้มันล้างรถมันต้องเอาเพราะว่ามันอยากได้กระเป๋าหลาย ไป ผมเฮ็ดเลยเด้ฝากติดตามนะฝากติดตามเบิ่ง มันสิเป็นจังไดสิเบิ่งจังไดหัวสิแตกบ่ ลองเบิ่งนี่ก็ยุงเนี่ยเดี๋ยวเอาไปเสี่ยงไว้ในรถ หนึ่งอัน อันนี้ใช้ไม่ได้เก็บไว้ เอานี่ไปเอานี่ไปอันนี้มัน ตาย ตาย
ว้า
ลงมาช่วยล้างรถดิ
ฝนมันตกมึงจะล้างทำไม
ก็ล้างตอนนี้แหละจะได้น้ำเนี่ยไม่ต้องเปิดน้ำเปลืองน้ำไง
โอ้ยกูจับห้องอยู่
มาล้างก่อนเดี๋ยวฝนมันหยุด แป๊บเดียว เร็วๆ มึงจะเอาไหมกระเป๋า
อะไรของมึงวะปกติไม่เห็นจะให้กูช่วยล้างเลยเนี่ย
มึงจะเอาไหมกระเป๋า
อะไร
กระเป๋าเอาไหม
กูเพิ่งซื้อมา
เอาก็ไหนอยากได้ไอ้อะไรนะป้าป้าอะไรนะเป๊เป้ปุ๊ปี้
พาด้ากูมีแล้ว
เอาก็เห็นอยากได้อีกงั้นมึงช่วยล้างกูจะได้ซื้อให้ไป
แล้วเป็นที่อะไรถือโทรศัพท์ถ่ายอะไร
ถืออะไรโทรศัพท์ไม่เห็นมีหาหิวเลย
มีอะไรวะเนี่ย
มีอะไรก็ไปล้างรถเฉยๆเนี่ยฝนมันตก
มึงไม่เคยแบบว่าปกติไม่เคยให้กูล้างรถอ่ะ
ถ้าไม่ล้างกูจะได้ไปอัดฉีดมึงก็ได้ไม่ได้กระเป๋านะ เอาไง
คนอย่างมึงมันไม่ปัญญาซื้ออยู่หรอก
อ้าวแล้วกูซื้อมาให้ใบนั้นคือกูไม่มีปัญญา
เงินกู
อ๋อ
ต้องมีอะไรสักอย่างอะ
ไม่มี
แล้วมึงถือโทรศัพท์ทำไม
เอามึงถือไว้เอามึงถือไว้เอากูมีเหี้ยอะไร
ก็คือให้กูไปล้างรถ
เดี๋ยวกูซื้อกระเป๋าให้ ช่วยกูหน่อย เร็วๆเดี๋ยวฝนมันหยุดก่อน
อะไรมันต้องมีอะไรแน่
เหี้ยอะไร ไม่มีอะไรมึงบ้า จะมี
ปกติมึงก็ให้กูล้างรถเด้
ก็เนี่ยฝนมันตกช่วยล้างหน่อย
อะไรของมึงเนี่ย
เดี๋ยวฝนมันจะหยุดก่อน เนี่ยมันเบาแล้วเนี่ย ไอ้กลัวเหี้ยอะไรมันมีแต่กล้องในบ้านกล้องนอกบ้านแค่นี้ มาล้างรถหน่อย ช่วยหน่อยเร็ว เตรียมน้ำยาให้ล้างรถ
โกโก้อยู่ไหนโกโก้น่ะ
อยู่ในบ้าน มึงมีกูดิ
ไม่เคยให้กูมาล้างรถไหนเลย
น้ำให้ไป กูจะเอาไม่กับกูกระเป๋านี่ อันนี้ล้างล้ออันนั้นล้างสี
ซื้อได้กูก็อยากซื้อซื้อแล้ว ปกติพวกกูช่วยกูล้างรถตรงนี้อ่ะแม่
อยากได้ปลาโลกไม่ดีปลาล่า
เร็ว
ไม่ต้องมึงเก็บของคุณไปกูล้างสีเองไปอย่างมันเป็นห้อยไป เดี๋ยวมึงล้างรถกูไปนอนมึงเปิดเลย เปิดเก็บข้างในเก็บ หุ่นเก็บที่นอนกันเก็บที่นอนกัน เก็บที่นอนกัน เก็บมันเก็บหมดเลย เก็บนะมึงเก็บให้หมดเลยที่นอนน่ะ เดี๋ยวสีกูล้างเองเนี่ย กินข้าวเป็นอย่างนี้เก็บพับไปน่ะ
มึงจะมีอย่างไงเลยเนี่ย
กลับไปเก็บไป อันนี้ล้างล้อนั่นนะ ล้างเอง เปื่อนแล้ว เอาเร็วๆ
เอามึงกันล่างใช่ไหม
บัวกูสีล่างนี่มึงเห็นบ่นี่กูสิปิดลง
เนี่ยมึงก็ล่างแม่เออมึงก็สิมาล้อกูอย่าง ว่า
โอ้เป็นคราบเถอะวะ
มันโมแมนแล้วมันโมแมนแล้ว
เอาเร็วๆเร็วๆซอยกูเฮ็ดในขี้กับขี้น้ำกูอีหามึง
แล้วปกติมึงบ่ได้ไป ต่างจังหวัดก็กูมึงบ่เอาที่นอนนี่ขึ้นเมื่อคืนไปใส่มา
ฮะ
เมื่อคืนไปใส่มา
ทางเบิด
หาเบอร์ที่เอาที่นอนไป
เอาผมพับอยู่นี่อยู่แล้ว
ภาพที่นี่อหย่างกูเป็นคนซากอันเนี้ยถ้าบ่ได้ไปต่างจังหวัดมึงบ่ได้เอาขึ้นเด้อ อะไรอย่างเนี่ย
อินเตอร์
ไปลักซื้อมาตอนใดอีก
เจอรถตู้เลย
อ๋อที่ไปกับกูนะ
เออเนี่ยไปน้ำมึงยังจำไม่ได้ เอ้ย กูเลยเป็นพิษตลอด มึงจำไม่ได้
เอาหนีก่อนได้ไหม
เขาให้ฟาดเปิดมากกูบ่ได้ครับบ่ได้ หนีแม่
อันนี้ของผู้ใดนี่
ฮะ
อหย่างนี่
เปลือกทุกอย่าง
ของผู้ใด
ห้องบักเบิด
ของหมอกบอยคือสิมานี่มาอยู่ในรถเฮา
ใส่รถยืม
เอ้าอันนี้อหย่างเนี่ยแม่
สิไปหู้บ่ บักเบิดมันใส่
เนี่ยเพิ่งซื้อมาเนี่ย ปกติมันมีแต่อันเนี่ยถุงยางอะ ฮะ
สาม
แล้วไปแสนหนึ่ง
ก็นี่ดิ ไปหู้บักเบิดนอนเหรอวะวานนอน
บอกบ้านหรือผู้ใด
บักเบิด สิเป็นหยังเนาะ นี่บักเบิดมึงโทรหาบักเบิดมึงมาเสือน มึงโทรหามันเลยมาเสือน
เดี๋ยวมึงรอกูก่อน
โอ้มึงกะคักโพด กูบอกว่าของไอ้เบิร์ดมึงเชื่อกูดิ มึงเชื่อกูดิ บอกว่าของไอ้เบิร์ดก็ของไอ้เบิร์ด
ฮัลโหลพี่เบิร์ด ถุงยางในรถไอ้แม่ของพี่เบิร์ดเหรอ อ้าวไหนพี่เบิร์ดบอกไม่รู้เรื่อง
ก็มันมานอน
สรุปของใครไอ้เหี้ยแม่
มันมานอน
ฮะสรุปของใครสรุปของใคร
สงสารกูหน่อยเลือดเต็มของ
สรุปของใคร
ไอ้เบิร์ด
เดี๋ยวกูขายแม่งให้หมดเลยไอ้เหี้ย
ของไอ้เบิร์ด ของไอ้เบิร์ด
กูบอกแล้วไงว่าเวลากูให้ไปซื้อแดกไม่ไปไอ้เหี้ยชอบเนี่ยมึงชอบทำตัวอย่างเงี้ย
ของไอ้เบิร์ด
ก็เขาบอกไม่รู้เรื่อง
จะไม่รู้ได้ไงมันไม่รับมันปฏิเสธเนี่ยมันก็กลัวโดนมึงด่าเหมือนกันมาใช้รถเรา
ไอ้เหี้ยทำตัวอย่างนี้แม่งน่าเบื่อว่ะ กูทำงานงงๆไอ้เหี้ย
แล้วกูผิดอะไร
ขายกูจะโพสขาย กูไม่เอาไว้แล้วชิบหายไอ้เหี้ยทำตัวไอ้เหี้ยแบบนี้
กูไม่ได้ทำอะไรผิด
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะซักก็มีเกมและเว็บดีๆมาแนะนำอีกเช่นเคยนะคะ add ไปเลยนะคะ SAB66 นะคะของแท้ของจริงต้องมี add นะจ๊ะ โปรโมชั่นสมัครใหม่รับโบนัสไปเลย100เครดิตนะจ๊ะและยังมีโบนัสต่อเนื่อง 10% ทุกครั้งที่ฝากเลยค่ะทุกคนและเขายังรับบริการ True Money Wallet ด้วยนะจ๊ะเป็นเว็บที่เล่นได้เงินดีนะคะเล่นได้จ่ายจริงนะคะเป็นเกมที่มีครบจบทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นสล็อตเป็นเกมนะคะเป็นเกมยอดฮิตจากเมืองนอกเลยนะคะทุกคนเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์ใดทั้งสิ้นจ้าและสามารถซื้อ free spin ได้ทุกเกมกีฬาเลยค่ะทุกคนและเคลียร์บิลเร็วที่สุดนะคะจ่ายจริงเล่นได้จ่ายจริงนะคะเว็บเดียวจบทุกอย่างเสถียรรวดเร็วได้ดังใจเลยจ้าอย่าลืมนะคะ add ไปเลยนะคะ SAB66 นะคะของแท้ของจริงต้องมี add นะจ๊ะ
เหี้ยกูถ้ากูใช้กูจะมาเก็บไว้ในรถทำหาเลย กูก็ไปไว้ที่อื่นดิ อ๋อของไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ด มึงเชื่อกูดิ
เชื่อที่อะไรเชื่อที่อะไร
อย่ามาลงมือลง
เชื่อที่อะไรเชื่ออะไร
ทำอย่ามา ทำความรุนแรงอย่ามาสร้างความรุนแรงมีอะไรคุยกันดีๆไม่ใช่
มีอะไรคุยหรอมีอะไรคุยหรอมีอะไรคุยหรอบอกว่า บอกว่า
เออ
ควาย
มึงดูกล้องเลยนะ มึงไม่เห็นเหรอ มึงดูในบ้านไอ้เหี้ย กูตั้งไว้ตั้งนานแล้ว
เนี่ย คือจะบอกนะว่าคลิปเนี้ยกูได้กำไรเพราะกูรู้อยู่แล้วมึงเป็นคนที่ไม่เคยให้กูล้างรถกูระวังตัวยิ่งกว่าอะไรอีก
เหี้ยเอ้ย
เฮ้ ทุกคน
แม่งอย่างหามเข้าตากูนี้
ทุกคน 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 ป้า มาตั้งกล้องอย่างตรงนี้คิดว่ากูว่าเห็นเหรอ กูนี่สายเอสพันนะทำไมกูจะไม่รู้อ่ะแม่ไล่มาเคยให้กูล้างรถ มันมาเคยให้กูล้างรถเด้อ คุณเมลาย
หามึงเข้าตากูเลย
หักมุมดีไหมจ๊ะ กูหูตั้งแต่เรียกกูลงมาล้างรถแล้
เอ้ย
วเป็นอย่างกูจิบ่ฮู้แต่กู อยากฮู้ว่ามึงสิมีอย่างเล่นกูแม่ แม่
กูแกล้งมึงแต่กูได้เลือดกูจ้ะไปนะ
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า เฮ้ย
ชมกูชมไหน
นี่แหละทุกคนทำอะไรคือแบบว่า
แบทแบท
มันอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่อ่ะเมลายอ่ะโอ้ยบอกแม่
เข้านะเข้านะ
อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่อ่ะ
เอางี้มึงฟังกูนะ ไปเข้าบ้านกูล้างเองไปมึง โอ้โหให้กูแดกสไลด์
คือมึงจะแกล้งกู กูรู้ตั้งแต่ตอนไหนรู้ป่ะ
นะ
รู้ตั้งแต่เรียกกูลงมาล้างรถแล้วเพราะมึงเป็นคนไม่ให้กูล้างรถแล้วยิ่งฝนตกมึงไม่ให้กูเปียกฝนแน่นอน
นี่ ใครที่ดูอยู่นะ ถ้าเล่นสงกรานต์อยู่อ่ะใครที่ดูอยู่นะ อันนี้โยงมาเล่นสงกรานต์ใครที่ดูอยู่
ถ้ามึงสาดกูนะโทรศัพท์มึงเปียกนะ
ไม่ใช่ ใครที่ดูอยู่นะครับทุกคน ถ้าเล่นสงกรานต์ถ้าเอาน้ำใส่อย่างนี้คือ
เยี่ยว
ใช่ครับทุกคนเรียบร้อยครับ
อันนี้คือต้องการอะไร
อ่ะ
ต้องการอะไร
เสนอข่าว แต่ไม่ตรงประเด็นค่ะ
มึงอะอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่มึงไปศึกษาและเรียนมาใหม่นะคลิปกูจะแกล้งกูอะเพราะกูรู้แล้วคนอย่างมึงอะ
ก็จริงๆแหละ กูไม่เคยให้มึงล้างรถ เพราะรถคันนี้กูล้างเอง แล้วสิ่งสำคัญก็คือ อีห่ามึงเอาขึ้นมาแดกสิ
อะไรนะ
ห่ามึง ขึ้นมาแดกสิ
อะไรนะ
ไก่โพดบอลั่นหัวลั่นอยู่
โอเคทุกคนคลิปนี้จะก็ปิดให้กูปิดคลิปให้บ้างคลิปมึงอะให้กูปิดคลิปให้นะคลิปนี้นะคะก็
มานี่
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด
นี่ อ่ะ
Subscribe เป็นกำลังใจให้เมลายด้วยนะคะ
ใค รชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะทำคลิปต่อไปวันนี้ก็ล้างรถเองคือเกากดแมน
อะไร
ยังซอยไปเลยจ้าอย่าง แม่งเอ้ย
ทรายรู้แล้วทุกคนเพราะว่ารู้ตั้งแต่ว่ามันให้ทรายไป ช่วยล้างรถอะ เพราะเมลาเป็นคนที่ไม่เคยให้ทรายล้างรถนะคะ